ครับทุกคนพบกับช่อง POND Channel นะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำภารกิจวิธีการหาเพชรนะครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ วันนี้เราจะมาสอนว่าวิธีหาเพชรหาแบบไหนครับผม แต่สำหรับผู้เล่นเก่ารู้แล้วก็ ไม่เป็นไรครับมาบอกผู้เล่นใหม่นะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องไปทำภารกิจนะครับ มันจะมีภารกิจ แชมเปี้ยนลีก หินเพชรนะครับ แล้วเซอะไรเซไลท์หรือเปล่า แผนที่อารีนา ชนะเกมนะครับ แผนที่เซิร์ฟเกตนะครับ เซอร์ไวเซอร์ไววัต เซอร์ไววัตใช่ไหม โอเค ได้รับจี้เครื่องรางจากร้านค้านะครับ แล้วเราจะมีภารกิจรายสัปดาห์ที่เราทำครับ คือว่า เล่น แชมเปี้ยนลีกเก้าครั้งนะครับ จะได้เพชรหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็เล่นอารีนาสิบห้าครั้ง จะได้ลูกอมดาวหนึ่งร้อยลูกอมดาว แล้วสร้างแลนด์มาร์คครบสามสิบแลนด์มาร์คจะได้เงิน หนึ่งแสนบาท แล้วก็เล่น เซเววัตเซเววัตนะครับ ครบ สิบห้าครั้งจะได้ ผงหนึ่งร้อยผง น่าจะใช่นะ แล้วก็พิการ์ดประจำวัน ครบทั้งหมดยี่สิบครั้งนะครับ จะได้ หนึ่งพัน หินเพชรนะครับ แล้วก็ชนะเกมห้า เออชนะเกมประมาณสิบครั้งนะครับ จะได้ลูกบาศก์ลูกอมดาว แล้วก็ แล้วก็อะไรนะ แล้วก็ชนะ แผนที่ เซิร์ฟเกตนะครับห้าครั้งจะได้สุ่มกล่องนะครับ ห้า ห้ารางวัลนะครับผม ภารกิจก็มีประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งที่เราหาเพชรได้อีกคือว่าการดูโฆษณาครับ ดูโฆษณาจากการเข้ากล่องของขวัญนะครับ มันได้สูงสุดสามครั้งต่อวันนะครับผม เราเข้ามาในร้านค้านะครับ ในร้านค้ามันจะมีให้เราเปิดโฆษณาครับ เช่นอันนี้ครับ โฆษณา เป็นแพ็คของ ตัวละครนะครับ ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนะครับผม ถ้าเราดูโฆษณาเสร็จเราได้สามร้อยหินนะครับ จี้เครื่องรางเหมือนกันครับ เราจะได้หนึ่งกล่องนะครับ ถ้าเราดูโฆษณาจบ อ่าแล้วเพชรนะครับ เพชรเราก็สามารถหามาได้ฟรีๆตรงที่ว่าเราเข้าไปดูในโฆษณานะครับอ่า อ่ากดเข้าไปตรงเงินนะครับ แล้วเรากดตรงนี้อ่าสามสิบเพชรนะครับโฆษณาขึ้นพอโฆษณาเจ็บปุ๊บเราจะได้สามสิบเพชรนะครับผม แล้วได้เพชรมาจากตรงนี้ครับ ดูโฆษณาครับ ตรงที่ทำภารกิจนะครับสามครั้งนะครับ ต่อวันเราดูได้หนึ่งครั้งแต่เราต้องเว้นช่วงประมาณห้านาทีนะครับมันถึงจะดูได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วเพชรที่เราจะได้ทั้งหมดก็ประมาณ เดี๋ยวลองรับดูก่อนนะครับผม เพชรที่เราจะได้ทั้งหมดในต่อวันนะครับ ประมาณร้อยกว่าหรือเปล่านะ เออเซอร์วิส เออ เซอร์ไววัสโอเคเซอร์ไววัส สามสิบแชมเปี้ยนลีกห้าสิบแปดสิบ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบร้อยสิบร้อยสิบร้อยห้าสิบ ประมาณมันละร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับถ้าเราทำภารกิจและเราชมโฆษณานะครับ และสำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับครอบครัว ต้องเก็บเอ่อเจได้ ต่อวันนะครับวันละสามสิบดอกนะครับผม แล้วแต่ครอบครัวครับบางครอบครัวก็เอาสัปดาห์ละหนึ่งร้อยดอกนะครับบางครอบครัวเอาหนึ่งร้อยยี่สิบดอกบางครอบครัวก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบดอกนะครับ นี่ครับ ครอบครัวแต่ผมไม่มีครอบครัวนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่ทำงานส่วนมาก เพชรรายสัปดาห์นะครับ เราจะได้ตายตัวอยู่แล้วสามร้อยเพชรต่อสัปดาห์นะครับ แล้วมันจะมีลูกบาศก์ บาทครอบครัวนะครับให้เราเปิดอีก ไม่รู้ว่าเราจะได้อีกเท่าไหร่มันก็แล้วแต่ลูกบาศก์นะครับบางทีบางคนก็ได้เป็นพันก็มีบางคนก็ได้ไม่ถึงพันไม่ถึงสามร้อยก็มีนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วการหาเพชรอีกแบบหนึ่งครับคือหมุนลูกบาศก์ครับ หมุนลูกบาศก์ด้วยอัดผงนะครับ ผงอันนี้นะครับ อัดไปเลยครับ ผมแนะนำนะครับให้อัด เป็นลูกบาศก์เพชรกับลูกบาศก์สีทองนะครับ มันจะดีกว่า แต่ลูกบาศก์เอพวกลูกบาศก์เงินธรรมดาเราไม่ต้องไปอัดนะครับ มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ แต่ลูกบาศก์เพชรกับลูกบาศก์ทองแนะนำให้อัดไว้นะครับถ้าเราไม่มีเราก็หมุนปกติครับถ้าเรามีเราก็ อัดไปเลยครับไม่ต้องเสียดายครับผม มันก็มีเป็นบางครั้งนะครับบางครั้งก็ได้ เยอะบ้างบางครั้งก็ไม่ได้บ้างมันก็เป็นธรรมดานะครับผม แต่ว่า บางครั้งก็ได้ถึงสามร้อยครับลูกบาศก์เพชรสามร้อยห้าสิบก็ได้นะครับผม มันก็แล้วแต่นะครับ บางครั้งก็ได้บางครั้งไม่ได้นะครับวิธีหาเพชรของผมก็ประมาณนี้นะครับผม แต่สำหรับใครมีครอบครัวก็จะหาเร็วหน่อยครับแต่ส่วนมากผมว่าเพชรที่ไม่ได้มาฟรีๆนะครับ มันจะปิดอีเวนต์ยากนะครับ อีเวนต์มาต่อ ต่ออีเวนต์นะครับ ค่อนข้างที่จะปิดยากนะครับเพราะว่ามันได้เพชรมาง่ายนะครับ ทางให้ดีนะครับอีเวนต์ไหนที่ว่าพอผ่านๆได้เราก็ผ่านไปนะครับ เราดองเพชรไว้ทำอีเวนต์ที่มันดีๆที่มันแบบ ตัวดีๆจี้ดีๆนะครับ อันไหนที่ว่า ไม่พอทำก็ผ่านไปได้เลยนะครับผม เอ่ออีเวนต์ล่าสุดนะครับผมก็อยากทำอยู่นะครับแต่ว่าเพชรมันไม่พอนะครับ เอ่ออีเวนต์จี้เครื่องรางดันนะครับมันเป็น เอ่อจี้เพิ่งออกมาใหม่ครับแต่ว่ามันเอามาเป็นปรับเป็นด้านนะครับผม ไอ้จี้เอ่อ เรือวาร์ปนะครับ โดนก๊อปปี้ราชาถูกเนเทศนะครับแล้วก็รองเท้ารวมทำเป็นจี้ที่เพิ่งออกมาใหม่แล้วมันมาเพิ่มเปอร์เซ็นต์โดยที่เราไม่ต้องเติมนะครับผม แต่ก่อน เอ่อที่มันออกมาใหม่มันต้องเติมนะถ้าเป็นแบบเปอร์เซ็นต์เพิ่มใช่ไหมโอเคแต่ว่า ไอ้รอบนี้เราไม่ต้องเติมครับถ้าเราสุ่มได้ก็คือว่าเราสามารถเลือกจี้ได้นะครับ มันมีทั้งหมด ห้าจี้หรือเปล่า แกแม่เหล็กกักขัง นี้ราชาโจรสลัด อุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้า รองเท้าโล่ดอก โดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกในประเทศ อุปกรณ์เขียนแบบเรือวับ โอ้มีทั้งหมดหกจี้เหรอ น่าสนอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมกลัวไม่กล้าเสี่ยงครับเพราะว่าเพชรมันน้อยครับ มันไม่คุ้มนะครับ ถ้าเราไม่ได้เราก็เสียเพชรไปฟรีครับ เก็บไว้เก็บเพชรไว้ทำเป็นอีเวนต์หน้าดีกว่าเนาะถ้ามันมาแบบนี้ก็คงอีกสักพักนึงนะครับมันถึงจะมาครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า ว่าเวนวันพรุ่งนี้จะเป็นตัวละครอะไรนะครับผมว่ามันน่าสนใจหรือเปล่าถ้ามาน่าสนใจก็ เพชรเหลือน้อยครับ มันก็คงต้องผ่านไปก่อน เราดูไปสักพักหนึ่งนะครับโอเคครับ วันนี้ขอจบ เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม